ไหนอะ
มันมันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยปิดประตูหาพ่อไม่ปิดประตูหาพ่อไม่ปิดประตูหาพ่อกูอยากจับจ้า
โอ้ยเด็ก เด็ก
แล้วกูจะเข้าไปยังไงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเพื่อนไม่มึงเห็นไอ้นี่ป่ะถังขยะกดยอ
กด C ออกกด C ย่อ อ่าอ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนอ่านดิ
เฮ้ย ทำไมตัวกู ตัวกูเป็นอย่างเงี้ย กดอะไรอ่านนะ
อ่านดิ E
เอาล่ะทุกคน
E ใช้
ทุกอย่างพร้อมแล้วพ่อกับแม่พยายามทุกทางเพื่อขวางขวางฉันฉันไม่ยอมให้เขาทำแบบนั้นแน่ อาซาเรลกำลังมาฉันรู้สึกได้ก็จริงอยู่ที่คนก่อนหน้าๆฉันทำพิธีไม่สำเร็จแต่ครั้งนี้ฉันแปลขัน ตองทุกอย่างจากตำราโบราณด้วยตัวเองและฉันเองแน่ใจว่ามันแม่นยำอีกอย่างฉันรู้สึกว่าฉันดี ฉันดีว่ามี กำลังมากพอที่จะควบคุม ซาเรล ก็คือซาเรลมันเป็นผีเหรอ หรือว่ามันเป็นปีศาจร้ายเหรอกดอะไรเข้าตู้เหรอเพื่อนกด
เป็นไม่ได้
E เหรอ
อีไงเพื่อน
อ๋อ แล้วกดอะไรออกตู้เหรอกด E แบบเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนผีเลยมโชค
เดี๋ยวเบอร์
เฮ้ยมีกล่องพยาบาลอะไรเงี้ยมึงอยู่ไหนอะ
จบมา
เหี้ยเมื่อไหร่
ต้องหาไข่ปะ
เฮ้ยแป๊บนึง
ไปไหนแล้ววะไอ้ปุ๊กไปไหนอ่ะ
ไอ้ฟุกไปไหนอ่ะ
อยู่ห้องน้ำอะ
อ๋ออ๋อนี่
ไม่แล้วก็ออก
เออห้องน้ำมา
กดอะไรวิ่งอ่ะกดอะไรวิ่งอ่ะกดอะไรเก็บ
เนี่ย คลิปดิมันก็มีอันเดียวแหละไอ้วิ่งไงเพื่อน
กลัว
เราต้องหาแฟบมาด้วยเพื่อน
ไม่แล้วเราเข้ามาที่นี่ทำไมก่อน
ไม่เราต้องหาไอ้ไอ้
เฮ้ย
สักอย่างนะครับ
อย่าขังกู ให้ให้กูเข้าไปด้วยมโชค
อุ้ย
มโชคกูว่าห้องน้ำปลอดภัยเลยเพื่อน
ไม่มีไม่มีเพื่อน
เออ
มี เนี่ยไม่ทานอะเอาไปคนละก้อนไป ไปใส่ ยู เอ วี นะเว้ยถ้าเจอผีกด ยู เอ วี ไอ้นี่ได้นะเว้ย
ยู เอวี
จะสโลว์ให้
เฮ้ย ได้ยินมะ มัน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 เถอะ
ยังผียังไม่ออกหรอกเชื่อกูเรายังไม่ทำให้มันคลั่ง
แล้วกดไลค์ใส่ ยู เอ วี อ๋อ R โอเคไปไปไป I'm ready คือต้องกด R ใช่ไหม เจอผีปุ๊บกด R
เฮ้ย
อะไรฟุก
ปุ๊กไปไหนวะ
เอาก็หาทางดิเพื่อนมึงจะให้กูไปไหนอ่ะ
พ่อมึงเธอแล้วมึงเล่นเกมผีมึงเล่นแบบเล่นคนเดียวเหรอฟุกมึงต้องอยู่กันเป็นทีมสิฟุกเอ้ยลูก
โอเคโอเค
เออ
โอเคครับเออ
เอ้ยกู
เนี่ยมันต้องเอามาล้างในห้องนี้มั้งใช่ปะเออเอาแฟบเนี่ย
นะ ล้างตัวเหรอ
หาไข่ ไม่ไม่ไม่เราต้องล้างไข่อะเพื่อนแต่มีไข่ใช่ปะ
ใคร
เนี่ยกูมีเนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยล้างล้างล้างแล้วเนี่ย
แฟบเหรอไม่ไม่ไม่มันต้องเอามันต้องเอาไปพร้อมกับไข่เพื่อนไม่งั้นมันจะล้างไม่
อ่ะ
น้ำโชคอย่าเล่นแชมพู
ได้
อ่ะ
สิลูก
เดี๋ยวมันหมดนะเพื่อน
เนี่ย แย่ว่ะ
เฮ้ยกูอยากลงน้ำอ่ะลงน้ำไม่ได้เหรอ
ก็ลงดิเพื่อน ยังไงทางเนี้ยเพื่อน
ไม่แล้วทำไมเราไม่รอให้เช้าก่อนถึงมา
ทางไป มาโอ้โหไอ้ควายชาตินี้ก็ไม่เช้าหรอก เฮ้ยทางเนี้ยไม่ใช่
เฮ้ยทำไมมันมี
เฮ้ยมีเสียงว่ะมีเสียงมาแล้วว่ะ
ไอ้กูอยู่ตรงกลางแล้วกันนะ จะได้ไม่โดนเร็วไปและช้าไป ขอแบบไปแบบพอดีเลย
โอเค
เฮ้ย
ขวา
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
อ๋อ
เอาดิเข้าดิ
ขวาร้ายซ้าย
เออ
เข้าดิ
เขาดีปุ๊บ
ขวาร้ายซ้ายดีเพื่อน
ขวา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 
เอ้ยแต่มันซ้ายไอ้โง่เอ้ย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
กูไปเลยอ่ะ
ปล่อยมาขวาไงเพื่อนไปไหน
มันอยู่นี่มันอยู่ข้างในไอ้ฟุกออกมา
กลับบ้านแล้ว
ไม่เราต้องเข้าไปข้างในเราต้องไปปลุกมันก่อนเพื่อนไม่งั้นมันผีไม่ล่านะเว้ยเกมไม่เลิก
ไม่แป๊บนึงขออ่านเรื่องให้ตายสิ นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันควรเป็นพิธีกรรมสำเร็จจริงแต่ฉันตอนนี้รู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน มันเหมือนกับว่าร่างกายของฉันมันกำลัง อะไรเนี่ยกำลังเปลี่ยนไป เป็นไปได้ยังไงฉันทำทุกอย่างถูกต้องบางคนไม่ฉันไม่ใช่
เออมันจะเป็นแมงมุมแล้ว
ก็คุมเสียงหัวเราะของเขามันดังกึกก้องในหัวของฉันมันช้าและเยือกเย็นเหลือเกินมันไม่มีทางท่าทีว่าจะหยุด
ไปโชคเข้าไป
และเสียงนั้นมันก็อยู่ไกลเกินเอื้อมเสมอฉันหยุดมันไม่ได้
ไปบุกไป
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันก็มันก็เหมือนกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
รอกูก่อนรอกูก่อนเฮ้ย
อุ้ย
เฮียผีญี่ปุ่นเนี่ยสัตว์มกกวยมกกวย
มากวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
โอ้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 ตอนโอ้โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวไม่มีคนแรกเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
มันไปกระพริบเลยไปกระพริบวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยรับโชครับโชค
จริง โย นี่ก็อยู่
ไอ้ฟุก
ใครจะอยู่ก็อยู่ส่วนกูไป
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งตามมา
เฮ้ยมันมามันมา มันมามันแมงมุม
น้ำโชคน้ำโชคไอ้เหี้ยน้ำโชควิ่งไปดิไอ้ฟุกขอโทษตัวใครตัวบางคนตัวมันยังเหมือนเดิมไปเลย
ไป
อะไรอ่ะวิ่งก่อนวิ่งวิ่ง
วิ่งดิกูก็วิ่งอยู่เนี่ยเหี้ย อ้าฟุก
ไว้มันคานมาอยู่เพื่อนมันไม่รีบเราต้องหาทางแล้วเราต้องหาไข่แล้วเพื่อน
อ๋อ ตับโชค กลับบ้านเออกลับกลับบ้าน
ว่า
ไอ้เหี้ยนี่ไม่พูดเหี้ยอะไรเลยอยู่ดีจะวิ่งก็วิ่งไอ้สัตว์
เฮ้ยเพื่อน
ทำบุญก่อน
เดี๋ยวมัน
โอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะกุญแจกุญแจกูกูมีกุญแจกูมีกุญแจ
ไอ้ปุ๊ก
เฮ้ยมันเสียงอะไรอะใจเย็นดิมันโผล่มาทางรูได้นะเว้ยถ้ากูจำไม่ผิดอะผีอะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่บอก บอกเคียอะไรกดเคเพื่อดูกุญแจสิ่งที่คุณคุณเก็บมา
เหรอวะ
มันไม่มีเรายังไม่เก็บที่อะไรเลยเราต้องหาไข่เอาไปวางอะ
กูเก็บกุญแจหมายเลขหกมากูเก็บกุญแจหมายเลขหกไหมเออ
อันนี้มันห้องเจ็ดเพื่อนออกไปหาห้องหกไปออก
มึงก็มึงก็แนะนำไปดี
ออก เฮ้ยระวังบันไดแม่งคานตามมาอยู่น่ะตอนแรกมันไปน่ะ
ถ้าเราอยู่อย่างนี้จนเช้าความคิดที่ดีป่าวะ
กินชาบูด้วยเหรอเนี่ย
เนี่ยห้องหกห้องหก
หัวละหกร้อยแปดสิบ
ห้องหก
ที่โคตรแพงอะหัวละหกร้อยแปดสิบ
มาแล้ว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  เฮ้ย
ห้องหกห้องหกเพื่อนเปิดดิ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่อันเนี้ยห้องเนี้ยเปิดได้อีกเออ
อ๋ออ๋อ ไม่มีเชี่ยอะไรเลยอะ
เชื่อมกันเพื่อนมันเชื่อมกัน เราต้องหาไข่ปะ
ไอ้เหี้ยน้ำโชคกูไปไหนอะ
เนี่ยมันยืนโง่ๆอยู่
เออ
เฮ้ยกูเก็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เนี่ย
เฮ้ยแอบแอบกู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 มั่นใจว่าแอบ
แอบทำเหี้ยอะไรอย่าเพิ่งดิ
ไม่ไอเชี่ยทำโชคเข้าตู้ไปแล้ว
นี่ไงเจอไข่แล้วเจอไข่แล้วไปล้างเพื่อนเอาไปล้าง ตามมาตามมา
เออ Poomjodai หยิบกุญแจห้องหมายเลขหกมาแล้วหยิบกุญแจห้องเก็บของมาแล้ว
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ไอเชี่ยนำโชคไม่พูดฉี่พูดแตกอะไรเลยเฮ้ย
เอ้ยน้ำโชคมาหน่อยดีเพื่อนเร็ว
เนี่ยกู อยู่ทางนี้ไง หลังอ่ะอยู่หลัง
เฮ้ยเฮ้ยฟุก
ๆอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยมีทางลงอ่ะ
เฮ้ยเราเราช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ลงเลยลงเลยกูหยิบกุญแจ
กูได้กูได้ยินเสียงคนเหยียบไม้กูได้ยินคนเสียงเหยียบไม้
ไม่ไม่ไปห้องไปห้องไอ้นี่ไปห้องล้างอ่ะมึงจำห้องล้างได้ปะ
ไม่ได้
ทางนี้ตามมาตามมาเพื่อน
อ่ะทำ
เนี่ยฟุกเป็นวะเนี่ยฟุก ใช่วะเนี่ย
ฟุกเป็นฟุกเป็นกูกูได้กุญแจห้องหกมาเอ้ยห้องเจ็ด
เอ้ยเอาแฟบมาดิแฟบมาดิกดแฟบดิกดแฟบดิ
ก็นี่ไง นี่ไงแฟบแฟบแฟบ
เอาไปแฟบโรยดิ
กดอะไรโรยอ่ะ
มันมาไอ้เหี้ยมึงมึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช่วยกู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 กูไม่มีอะไรเลยไอ้ฟุกกูขอโทษไอ้ฟุกกูขอโทษไม่เป็นประตูหาพ่อมึงอะเฮ้ย
มึงจี้อะนี่เพื่อนไข่อยู่เนี่ยเพื่อนเอามันไปแล้วมันแมงมุมปกติ
เอาเหรอเอาเหรอ
เออเราจี้ได้ไอ้เหี้ยมึงคลิกมึงคลิกมึงคลิกขวาไปไหมเพื่อนคลิกขวาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดำโชว์ไปก็
กด E กด E กด E ใช้อ่ะเออลอยไปให้มันไอ้นี่ก่อนให้มันน้ำใสๆก่อน
ไอ้เหี้ยดำโชว์ไม่ปิดประตูเฉยเลย
ใส่ไม่ใส่อ่ะกูไปแล้วเนี่ยเฮ้ย
เอาเร็วเร็ว
รอก่อนรอก่อนเพื่อน
เฮ้ย คลิกขวาคลิกคลิกคลิกซ้ายหรือคลิกขวา
กำลังล้างกำลังล้างมันมีไข่อยู่ข้างหน้ามึงไปหยิบไข่ข้างหน้ามาดิแล้วไปหาแฟบมาอันนึงอ่ะ
เหี้ย จะทำอะไรวะทำอะไรฟุกโร
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่อันนี้รูปดาบอันนี้รูปดาบอันนี้รูปดาบเอามาวางไอ้ถ้าล้างแล้วเอามาวางในห้องก่อนแล้วแหละ
อ่าอ่าได้ได้
ได้ได้ได้
หาไข่ไอ้ไหนไข่ฟองอ่ะเห็นไหม
ไม่มีไหนอ่ะ
เนี่ยไข่ฟองเนี่ยไม่เหรอเออหาแฟบหาแฟบหาแฟบขึ้นไปหาแฟบก่อน
เฮ้ยเจอแฟบเจอแฟบเจอแฟบ
เอาเอาไปล้างเอาไปล้างเอาไปล้างเอาไปไอ้เนี่ยคุณ ไปใส่บ่อเออแล้วรอไอ้โชคล้าง
นี่นี่นี่โคตรเป็นงานเลยโคตรเป็นงานเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูช่วยกู protect กู protect กู protect กูเหมือน protect แม่มึง
ไม่ไม่ไม่ตกใจไม่ยังยังไม่มากลับมา ไม่กูตกใจพม่านี่เหรอไอ้
ได้เหรอ
กลับมา
protect
เอาไปล้าง
อย่าให้อย่าให้บ่อยเพื่อน อย่าให้บ่อย
เล่นเกมผีเพื่อนเล่นเกมผี คลิกซ้ายหรือคลิกขวานะใช้ไฟไฟนีออนนะ
เฮ้ยมัน ไอ้กดคลิกคลิกขวาให้มันเป็น เว บี อ่ะ
อ่าน่ะ
อันนี้ลูกอะไรลูกไฟอ่ะเราต้องไปตั้งที่นี่ปะเราหาไข่ครบก่อนปะเราไปตั้งทีเดียวปะ
ไฟลูกไฟ
ได้ได้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เงาเงาเงา
ไม่เจอเฮ้ยอย่าพ่อมึงไงไอ้สัตว์มันก็เรียกกูกลัว เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงคนเหยียบไม้วะ ไอ้ฟุกฟุกรอกูด้วยฟุก
โว้ยมันก็มีแค่นี้แหละ
เออมีแค่เพื่อนเหรอเว้ย
ไม่มันเป็นขาแมงมุมเพื่อนมันเป็นขาแมงมุมเพื่อนเราได้ยินเสียงแบบแกะแกะแกะ
อ๋อ อย่าเฮ้ยบ่อยนะเว้ยกูกลัว
ไอ้พวกมึงก็นำกูดิไอ้เหี้ยกูได้ไม่เฮ้ยอ่ะ อันนี้รูปโออ่ะนี่ไงห้าดาวเพื่อน
รีบเลยเหรอ
ต่อดิมันจะเป็นยังไงวะเพื่อนอยากรู้ว่ะ
เจ๊บูชาว่ะ
เย็ดเย็ดผู้ชาวอ่ะ
อย่า
เฮ้ย ตูกูตูกูตูกู
มันมาแล้วไอ้เหี้ยได้ยินเสียงว่ามันตื่นแล้วเพื่อนไอ้เหี้ย
กระหลบตู้เลยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวมันอยู่ข้างกูเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยทิ้งกูอีกไอ้ได้หี มันตามกู
ตูกูตูกูอย่ามาอย่ามาตูกู
เอาเพื่อน ไปเลยกันมะ
ตายมีคนตายมึง กูลืมตึง
ยังยังไอ้เหี้ยจักรอดอยู่ มันตื่นแล้วเพื่อนมันตื่นแล้ว ไม่ไข่วงกลมเหรอ
เออ
อ๋อวงกลมอยู่ห้องนู้นเหรอไม่มึงไอ้โชคมึงไปหยิบไข่รูปดาบที่ชั้นสอง
เออวงกลม เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยดิเฮ้ยมันมันมันดักแคมป์มันดักแคมป์
เอามา กูเจอไข่กูเจอไข่กูเอาไข่
โดนแดกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่กู
เฮ้ยชุบกูหน่อยไปชุบกูหน่อยกูอยู่ในรูอ่ะเพื่อน
ไปอยู่เลย
มันมาในรูเลยอ่ะแล้วมึงก็คานออกมา
ไอ้ฟุกกูกูมาช่วยมึงกูมาช่วยมึงกูรักมึงกูรักมึง
เร็วๆเพื่อนเอาพยาบาลมาปะ
กดอะไรอะกดอะไรชุบอะ
กดอีกดอี
นี่มาชุบอยู่
มึงไปเอาพยาบาลมาก่อนมึงไปเอาพยาบาลมาก่อนเพื่อนมึงอย่าถือไข่
เอาไอ้ยี่นี่ก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ย จะไปรู้ไหม
ก็จี จีทิ้งของก่อนดิมึงไม่ทิ้งไอ้ไข่ไว้ว่ะไอ้เหี้ยมึงจะได้เนี่ยมา
มามา
ของรักกูของรักเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแป๊บนึง
แล้วเวลา ไอ้โชว์มาแล้วไอ้โชว์มาแล้วเพื่อนมึงถือไข่ไว้เพื่อน
ไอ้กูล้างไข่เลยแป๊บนึง
เย้ตะโคตรโก้อะ ถ้าคานกูตามมาโคตรเร็วเลยกูลืมจี้เลย
เออไข่แมงมุมจะสามารถถูกชำระได้ด้วยน้ำสะอาดเท่านั้น
จะไข่วะ
เอาเดี๋ยวมันน้ำไม่สะอาด
มามามีแฟบแล้ว
เอาดอกฟอกไง
เลย
มีแฟบแล้วอ่ะมามารับแฟบให้ไหนไหนไปเอารูปดาบรูปดาบไหนรูปดาบไหน
กูถูถูกูถูถูขัดขัด
ไอ้รูปไฟอันนี้ไม่เอาเอารูปดาบรูปดาบ
วงกลมอะมึง
โอ้เอาพีระมิดพีระมิดนั่นมันตรงกลางป่ะเพื่อนที่เราเห็นปะ
เออใช่ใช่
มามามาเพื่อน
แล้วกดอะไรวางกดจี อันนี้รูปตา
มัน ไปตายยังไม่เจออ่ะแต่ไม่รู้มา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 เพื่อน ไอ้โชคไหนอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเก็บเก็บพยาบาลก่อนเผื่อได้ชุบ
เน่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 
กด E เก็บเออ
ไหนเพื่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟุกฟุกฟุกตรงนี้เลย
เนี่ย
นี่กูจำได้กูจำได้ กูจำได้ว่าเฮียอะไรไม่รู้
จะปลุกปีศาจอีกตัวเพื่อน
ไอ้พวกไอ้เหี้ยไอ้พวก ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูช่วยกูช่วยกู
อะไรมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่กูอยู่ห้องอ๋อโอ้กูฆ่ามันกูฆ่ามันไอ้โง่ไอ้โง่
ไม่อันนั้นแมงมุมปกติมันยังไม่เจอผีตัวจริงเพื่อน ตัวจริงมันตัวใหญ่กว่านี้เพื่อน เฮ้ยเฮ้ย
กูว่าตัวใหญ่มันมาไอ้กูแอบแอบกูซ่อนกูซ่อนกูนั่งยอง
ไหนอ่ะ
กูปิดไฟด้วยกูปิดไฟด้วยกูปิดไฟด้วยกูหันหน้าลงดินกูหันหน้าลงดินไอ้ฟุกปิดไฟไอ้ฟุกปิดไฟเดี๋ยวมันเห็น
เสียงมันอยู่ไหนอ่ะ แล้วกูจะเห็นมันไหมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่มันแอบไม่ได้มันต้องแอบในตู้ทางเดียวเพื่อน
เอาเหรอ
เออมันเห็นหมด เว้ยแมงมุมมองเห็นกลางคืนครับเพื่อนนะโหล ใครวะดีไอโชคมาแล้วมึงเจออันไหนบ้างอ่ะมันมีรูปไฟกับรูปไอ้เนี่ย
เอ๊ะ ไม่มีเลยว่ะ
แล้วก็ไปหาไข่ต่อปะ แล้วก็ถ้าเจอถ้าตามมาตามมาไปด้วยกันดิตายตายวิ่งจูหนีดิ
อืม อันนี้นี่นี่
เว้ยแม่งไปก่อนเลยไอ้เหี้ยเนี่ยแป๊บตรงนี้นะเว้ยอันนึง
เออ
อืม
อย่าใช้ค้างไว้เหี้ยน้ำสกปรก ห้องไหนเรายังไม่ไปปะ
เฮ้ยกู
ใครใครฟังดีปะ
กูฟังดีมากกูได้ยินทุกอย่างเลย
มันอยู่ทางไหนอะ
มัน มันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยปิดประตูหาพ่อเฮ้ยปิดประตูหาพ่อเฮ้ยปิดประตูหาพ่อกูอยากจับจ้อง
เฮ้ยเอ๊ะ